คุณเคยสงสัยไหม ว่าจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีน ซูสีไทเฮาทรงเสวยอะไรทุกวันเพื่อความเป็นอมตะ กลิ่นคาวเลือดลอยกรุ่นในวังต้องห้าม มือสั่นเทาของสนมองค์ใหม่ เมื่อเห็นความลับที่น่าขยะแขยงนั้น มันคือเลือดเด็กทารกสดๆ ที่จะทำให้พระองค์สวยงามนิรันดร์ แต่ราคาที่ต้องจ่ายคืออะไร ชีวิตบริสุทธิ์นับร้อยถูกสังเวย คืนนี้เราจะเปิดเผยเรื่องราวสยองขวัญ ที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์จริง คุณกล้าดูจนจบไหม หรือความจริงนี้จะทำให้คุณฝันร้ายไปตลอดกาล ในวังต้องห้ามอันกว้างใหญ่ของราชวงศ์ แสงเทียนริบหรี่ส่องสว่างลานหินอ่อนเย็นเยือก ลมหนาวพัดแผ่วเบาราวกับกระซิบความลับต้องห้าม จักรพรรดินีซูไทเฮาทรงประทับบนบัลลังก์ไหมแดงฉาน ใบหน้างามสง่าของพระองค์ซ่อนรอยย่นแห่งกาลเวลาไว้เบาๆ แต่ดวงตาคู่นั้นวาววับด้วยความกระหายยอมตะ ทุกค่ำคืนพระองค์ทรงรอคอยอาหารจานโปรดนั้น จานที่คนในวังหวาดกลัวเรียกขานว่านรกในรูปหยดน้ำตา ขันเงินแกะสลักมังกรคู่ถูกยกเข้ามาโดยนางสนมผู้ตัวสั่น กลิ่นฉุนลอยกรุ่นก่อนที่ฝาจะถูกเปิดออก พระองค์ยิ้มน้อยๆ มือเรียวยาวคว้าช้อนเงิน ช้อนนั้นจุ่มลงในของเหลวขุ่นข้นสีแดงเข้มดั่งเลือดสด แล้วยกขึ้นสู่ริมฝีปากอิ่มแดง เสียงกลืนดังก้องในความเงียบราวกับคำสาปที่ดังก้อง ข้าพเจ้าคือหลินเอ๋อสนมองค์ใหม่ผู้ซ่อนตัวในเงามืด หัวใจเต้นรัวขณะมองดูพระองค์ทรงเสวยอย่างเอร็ดอร่อย ของเหลวหยดลงตามคางเปื้อนผ้าไหมบางเบา แต่กลิ่นนั้นมันไม่ใช่ซุปไก่ไม่ใช่เครื่องปรุงหอมกรุ่น มันคือเลือดเด็กทารกสดๆจากครรภ์มารดา ซูสีไทเฮาทรงเชื่อมันคือน้ำทิพย์แห่งนิรันดร์ ทรงเสวยทุกวันเพื่อให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งดั่งสาวน้อย เพื่อให้ราชสำนักยอมรับพระองค์คือเทพธิดาไม่แก่เฒ่า ข้าพเจ้ารู้ความจริงนี้จากคำกระซิบของพ่อครัวลับ เขาบอกว่าเด็กเหล่านั้นถูกตัดจากท้องหญิงตั้งครรภ์ในคุกมืด เลือดอุ่นๆยังสูบฉีดถูกกรองใส่ขันเงินนั้น ข้าพเจ้าเริ่มคลื่นไส้ท้องไส้ปั่นป่วนดังถูกมีดกรีด กลิ่นคาวเลือดลอยคละคลุ้งผสมกับกลิ่นธูปอับชื้น พระองค์ทรงเลียริมฝีปากช้อนอีกคำละเลียดดั่งน้ำผึ้ง อร่อยนัก พระองค์ตรัสเบาๆเสียงหวานแต่เย็นเยือก ข้าพเจ้าก้มตัวลงกลั้นอาเจียนที่พุ่งขึ้นคอ มือกำชายผ้าไหมแน่นจนเล็บจิกเนื้อตัวเอง พระองค์หันมองมาดวงตาคมกริบจับจ้องข้าพเจ้า เจ้ามาใหม่อย่ากลัวเลย พระองค์ตรัสยื่นช้อนเลือดแดงนั้น ลองชิมดูสิ มันจะทำให้เจ้าเป็นอมตะเช่นกัน หัวใจข้าพเจ้าหยุดเต้นชั่วขณะ ช้อนนั้นค่อยๆเข้าหัวใจข้าพเจ้าใกล้เข้ามาใกล้ยิ่งขึ้น เลือดหยดติ๋งลงพื้นหินราวกับหยาดน้ำตาแห่งโชคชะตา ข้าพเจ้าจะปฏิเสธได้อย่างไรในวังที่ความตายซ่อนตัวทุกมุม กลิ่นคาวนั้นรุนแรงขึ้นหูอื้ออึงด้วยเสียงหัวใจตัวเอง พระองค์ยิ้มกว้างดั่งมารร้ายในคราบนางฟ้า และช้อนนั้นสัมผัสริมฝีปากข้าพเจ้าแล้ว รสคาวโลหิตนั้นแผ่ซ่านเข้าปากข้าพเจ้า อุ่นร้อนดั่งไฟแผดเผาในลำคอ ข้าพเจ้าพยายามกลืนลงไปแต่ลิ้นชาไปหมด พระองค์ทอดพระเนตรมองอย่างพอพระทัย ยิ้มแย้มราวกับมอบของขวัญล้ำค่า ดีแล้ว เจ้าจะรู้สึกถึงพลังชีวิต พระองค์ตรัสเสียงแผ่ว ข้าพเจ้าปิดตาลงนึกถึงภาพเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ เลือดของพวกเขาไหลเวียนในกายข้าพเจ้าเสียแล้ว คลื่นไส้พุ่งขึ้นอีกท้องไส้ปั่นป่วนยิ่งกว่าเก่า แต่ข้าพเจ้าต้องกลั้นไว้มิเช่นนั้นคือความตาย พระองค์ทรงหยิบช้อนอีกคำยื่นให้ข้าพเจ้าอีก กินให้หมด เจ้าจะเป็นอมตะเคียงข้างข้า มือข้าพเจ้าสั่นเทารับช้อนนั้นมาอย่างไม่มีทางเลือก กลิ่นเลือดคละคลุ้งในห้องโถงใหญ่ เทียนริบหรี่สั่นไหวราวกับวิญญาณเด็กๆกำลังร่ำไห้ ข้าพเจ้าก้มหน้าก้มตาเสวยต่อทุกคำคือความทรมาน ผิวหนังเริ่มรู้สึกแปลกๆราวกับมีบางอย่างไหลเวียนในเส้นเลือด พระองค์หัวเราะเบาๆเสียงดังก้องในความมืด ดูสิ เจ้าเริ่มเปล่งปลั่งขึ้นแล้ว ข้าพเจ้ามองกระจกเงินข้างบัลลังก์ ใบหน้าตนเองซีดขาวแต่ดวงตาวาววับผิดปกติ หัวใจเต้นแรงขึ้นราวกับได้รับพลังต้องห้าม แต่ในใจลึกๆข้าพเจ้ารู้นี่คือคำสาปไม่ใช่พร นางสนมคนอื่นๆยืนตัวสั่นในมุมห้อง พวกนางรู้ดีใครปฏิเสธคือหายสาบสูญ พระองค์ทรงเทเลือดเพิ่มลงในชาม สีแดงสดนั้นสะท้อนแสงเทียนเป็นประกาย ข้าพเจ้าคิดถึงมารดาของเด็กเหล่านั้น หญิงยากจนในคุกมืดถูกฉีกท้องเพื่อถวายเลือด ความขยะแขยงแผ่ซ่านทั่วกาย แต่พระองค์ทรงเสวยต่ออย่างไม่สะทกสะท้าน นี่คือเคล็ดลับของข้าพระองค์ตรัสอมตะนิรันดร์ ข้าพเจ้าก้มกราบพยายามซ่อนความกลัว ลมหนาวพัดเข้ามาอีกดับเทียนไปหลายเล่ม ความมืดปกคลุมห้องราวกับความชั่วร้ายกำลังแผ่ขยาย พระองค์จับมือข้าพเจ้ามือเย็นเฉียบดั่งน้ำแข็ง คืนนี้เจ้าจะอยู่กับข้าพระองค์ตรัสเสียงหวาน ข้าพเจ้าพยักหน้าแต่ใจสั่นสะท้าน เดินตามพระองค์ไปยังห้องบรรทมลับ ผนังห้องแกะสลักมังกรดุร้าย กลิ่นธูปผสมเลือดลอยกรุ่น พระองค์ทรงถอดฉลองพระองค์ไหมแดง ผิวพรรณขาวผ่องไร้ริ้วรอยแห่งวัย เลือดนี้ทำให้ข้าสวยงาม พระองค์ตรัสมองตัวเองในกระจกทอง ข้าพเจ้าถูกบังคับให้นั่งเคียงข้าง พระองค์เล่าเรื่องราวเก่าแก่ความลับของราชวงศ์ จักรพรรดิองค์ก่อนก่อนล้วนเสวยเลือดเช่นนี้ เพื่อครองอำนาจนิรันดร์ แต่ข้าพเจ้ารู้ ความจริงคือความบ้าคลั่ง เด็กนับร้อยถูกสังเวยทุกเดือน เสียงร่ำไห้จากคุกใต้ดินดังก้องในหูข้าพเจ้า แม้จะไม่มีใครได้ยิน พระองค์ทรงยื่นแก้วคริสตัลบรรจุเลือดอีก ดื่มให้หมด เจ้าจะแข็งแกร่ง ข้าพเจ้ายกแก้วขึ้นดื่มลงไปอย่างช้าๆ รสชาติขมปร่าแผ่ซ่าน วิสัยทัศน์เริ่มพร่ามัวราวกับเห็นภาพหลอน เด็กน้อยร้องไห้ลอยวนรอบห้อง พระองค์หัวเราะชอบพระทัย พวกมันคือพลังพวกมันคือชีวิต ข้าพเจ้าล้มลงกับพื้นหินเย็น ร่างกายชาไปหมดแต่จิตใจตื่นตัว นี่คือจุดเริ่มต้นของนรกในวังหลวง พระองค์ก้มลงจุมพิตหน้าผากข้าพเจ้า ยินดีต้อนรับสู่ความเป็นอมตะ แต่ข้าพเจ้ารู้ดีนี่คือความตายที่เดินดิน คืนนั้นยาวนานดั่งนิรันดร์ เสียงกระซิบจากเงามืดดังขึ้น หนีไป เจ้าต้องหนี แต่ข้าพเจ้าไม่อาจขยับ ติดอยู่ในวังวนของเลือดและความชั่วร้าย พระองค์ทรงบรรทมหลับสนิทใบหน้างามสงบ ขณะที่ข้าพเจ้านอนจ้องเพดานมืด คิดถึงทางรอดจากนรกนี้ ลมพัดเข้ามาอีกดับเทียนเล่มสุดท้าย ความมืดปกคลุมทุกอย่าง แต่ในใจข้าพเจ้าแสงแห่งการแก้แค้นเริ่มส่องสว่าง ข้าพเจ้าจะเปิดโปงความลับนี้ ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร มือลูบคอตนเองรู้สึกถึงชีพจรที่เต้นแรงผิดปกติ เลือดต้องห้ามไหลเวียนในกาย ทำให้ข้าพเจ้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมนี้ แต่ข้าพเจ้าจะไม่ยอม เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นพระองค์ตื่นบรรทม ทรงเรียกหาอาหารจานโปรดอีก นางสนมยกขันเลือดสดเข้ามา กลิ่นคาวลอยกรุ่นอีกครั้ง ข้าพเจ้านั่งเคียงข้างทรงยื่นช้อนให้ กินสิเจ้าที่รัก ข้าพเจ้ารับมาแต่ในใจวางแผน จะหาทางหยุดยั้งพระองค์ ราชสำนักเต็มไปด้วยศัตรู ข้าพเจ้าจะหาพันธมิตร แต่ก่อนอื่นต้องแสร้งทำเป็นภักดี เสวยเลือดนั้นลงไปอีกคำ รสชาติมันชินขึ้นทุกที แต่ความขยะแขยงไม่เคยจางหาย พระองค์ทรงพาข้าพเจ้าเดินชมสวนหลวง ดอกไม้บานสะพรั่งแต่ทุกอย่างดูซีดจาง ราวกับถูกดูดชีวิตไป พระองค์ชี้ให้ดูรูปปั้นเด็กน้อย พวกมันคือผู้ถวายชีวิต พระองค์ตรัสอย่างภาคภูมิ ข้าพเจ้าพยักหน้าแต่ใจสั่นไหว นกตัวเล็กบินผ่านราวกับสัญญาณแห่งอิสระ แต่ข้าพเจ้าติดอยู่ในกรงทอง คืนนั้นพระองค์ทรงจัดงานเลี้ยงลับ เชิญสนมสนิทมาร่วมเสวยเลือด ทุกคนตัวสั่นแต่ต้องแสร้งยิ้ม กลิ่นเลือดผสมไวน์ลอยคลุ้ง เสียงหัวเราะดังก้องแต่แฝงความหวาดกลัว ข้าพเจ้านั่งมุมห้องสังเกตทุกคน พบว่าหลายนางแอบมองกันอย่างมีความหมาย พวกนางก็เกลียดชังเช่นกัน ข้าพเจ้าตัดสินใจเข้าหานางสนมคนหนึ่ง กระซิบเบาๆในความมืด เราต้องหยุดเรื่องนี้ นางมองข้าพเจ้าตกใจแต่พยักหน้า พันธมิตรแรกเกิดขึ้นแล้ว แต่พระองค์หันมามองดวงตาคมกริบ พวกเจ้ากระซิบอะไรกัน พระองค์ตรัสเสียงเย็น ข้าพเจ้ายิ้มกลบเกลื่อน แค่ชมนางงามเพคะ พระองค์หัวเราะแต่ข้าพเจ้ารู้พระองค์สงสัย ความตึงเครียดแผ่ซ่านในห้อง เทียนสั่นไหวราวกับเตือนภัย ข้าพเจ้าดื่มเลือดอีกแก้วเพื่อกลบความกลัว รสคาวนั้นทำให้หัวโล่งแต่ใจหนักอึ้ง แผนการเริ่มก่อตัวในสมอง เราจะลอบวางยาในขันเลือด แต่ใครจะกล้าทำ นางสนมคนนั้นกระซิบกลับ ข้ามีสมุนไพรพิษ ข้าพเจ้าพยักหน้าหัวใจเต้นรัว แต่หากพลาดคือความตายหมู่ พระองค์ทรงยกแก้วขึ้นดื่มเพื่ออมตะ ทุกคนดื่มตามแต่ข้าพเจ้ารู้นี่คือจุดจบของบางอย่าง คืนนั้นยาวนานข้าพเจ้านอนไม่หลับ คิดถึงเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ เลือดของพวกเขาจะไม่สูญเปล่าอีก เช้าวันใหม่พระองค์ทรงเรียกหาเลือดสด พ่อครัวยกเข้ามาแต่ครั้งนี้เราวางแผนไว้ สมุนไพรพิษถูกผสมลงไปเบาๆ พระองค์ทรงเสวยอย่างไม่ระแคะระคาย ยิ้มแย้มดั่งเคย แต่ไม่นานพระองค์เริ่มไอ เลือดไหลจากมุมปาก เกิดอะไรขึ้นพระองค์ตรัสเสียงสั่น ข้าพเจ้าก้มกราบเพคะพระองค์ แต่ในใจยินดี พระองค์ล้มลงมือกุมท้อง ร้องโหยหวนดังวิญญาณ นางสนมกรีดร้องแต่บางนางยิ้มในเงา ราชสำนักสั่นสะเทือน ข้าพเจ้ายืนมองพระองค์ดิ้นทุรนทุราย ความอมตะที่พระองค์ใฝ่หากลายเป็นความตายอันน่าขยะแขยง แต่เรื่องราวยังไม่จบ เพราะเลือดนั้นไหลเวียนในกายข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้สึกถึงพลังแปลกๆ ข้าพเจ้าจะกลายเป็นผู้สืบทอดพิธีกรรมนี้ หรือไม่ก็หนีไปให้พ้นจากวังนรก ลมหนาวพัดอีกครั้งราวกับวิญญาณเด็กๆขอบคุณ แต่ข้าพเจ้ายังไม่แน่ใจ ว่าความชั่วร้ายจบลงจริงหรือไม่ ราชองครักษ์บุกเข้ามา พระองค์เป็นอะไรพวกเขาร้อง ข้าพเจ้ายืนนิ่งซ่อนมีดสั้นไว้ในแขนเสื้อ พร้อมต่อสู้เพื่ออิสระ เสียงโกล่าละดังขึ้นทั่ววัง ความลับกำลังจะเปิดเผย ข้าพเจ้าก้าวออกจากห้อง มุ่งสู่ประตูวังใหญ่ แต่เสียงพระองค์ดังขึ้นแผ่วเบา เจ้าทรยศ ข้าพเจ้าหันกลับมอง พระองค์ยื่นมือสั่นเทา แต่ข้าพเจ้าไม่หยุด วิ่งผ่านลานหินอ่อนเย็นเยือก ลมพัดแรงราวกับช่วยผลักดัน แต่แล้วเสียงยามดังขึ้น จับตัวมัน ข้าพเจ้าวิ่งต่อหัวใจเต้นรัว เลือดต้องห้ามให้พลังทำให้ข้าเร็วขึ้น หลบหนีผ่านสวนมืด ปีนกำแพงสูง ตกสู่โลกภายนอก อิสระในที่สุด แต่ในกายยังมีรสเลือดค้างคอ ข้าพเจ้าจะไปไหนต่อ เล่าเรื่องนี้ให้โลกรู้ หรือซ่อนตัวกลายเป็นตำนาน คืนนั้นข้าพเจ้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ มองดาวบนฟ้า คิดถึงอนาคตที่ไม่แน่นอน แต่อย่างน้อยความชั่วร้ายในวังหยุดลงแล้ว หรือว่ายัง ข่าวลือแพร่สะพัดจักรพรรดินีฟื้นคืน ด้วยเลือดสดอีกชุด ข้าพเจ้าสั่นเทา เรื่องราวยังไม่จบ ข้าพเจ้าต้องกลับไป เพื่อยุติให้สิ้นซาก อาวุธในมือมีดสั้นเล่มนั้น เลือดในกายพลังจากพิธีกรรม ข้าพเจ้าก้าวย้อนกลับสู่วัง ความมืดรออยู่ข้างหน้า เสียงกระซิบดังขึ้นอีก ระวังตัวเจ้าที่รัก แต่ข้าพเจ้าไม่กลัวอีกต่อไป เพราะข้ากลายเป็นนักล่า ไม่ใช่เหยื่อ ข้าพเจ้าก้าวย่องเบาๆผ่านประตูวังด้านหลัง ความมืดปกคลุมทุกอย่างดั่งผ้าคลุมแห่งความลับ กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นธูปเก่าแก่ลอยกรุ่น เท้าข้าพเจ้าเหยียบใบไม้แห้งเสียงกรอบแกรบแผ่วเบา หัวใจเต้นรัวราวกับกลองศึกในอก มีดสั้นในมือเย็นเฉียบจับถนัดมือ ข้าพเจ้าหลบหลังเสาหินใหญ่มองเงาราชองครักษ์เดินลาดตระเวน ดาบของพวกมันสะท้อนแสงจันทร์ซีดจาง เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังใกล้เข้ามา ข้าพเจ้าหยุดหายใจตัวชิดกำแพงเย็นเยือก พวกมันเดินผ่านไปโดยไม่ทันสังเกต ข้าพเจ้าถอนหายใจแผ่วใจยังสั่นไม่หาย เดินต่อสู่ห้องโถงใหญ่ที่ซึ่งพิธีกรรมเกิดขึ้น กลิ่นเลือดคาวยังค้างจมูกผสมกลิ่นสมุนไพรพิษที่ข้าวางไว้ พระองค์ยังทรงมีชีวิตอยู่ข่าวลือบอกเช่นนั้น แต่พระองค์อ่อนแอลงมากต้องการเลือดสดมากขึ้น ข้าพเจ้าแง้มประตูไม้แกะสลัก เสียงบานพับดังเอียดอาดราวกับคำเตือนจากวิญญาณ ภายในห้องเทียนจุดเรียงรายส่องสว่างพระองค์ที่นั่งบนบัลลังก์ ใบหน้าซีดเซียวแต่ดวงตายังวาววับด้วยความโกรธ นางสนมหลายองค์ยืนตัวสั่นรอบข้าง ขันเลือดสะดวางตรงหน้าพระองค์ทรงยกช้อนขึ้น เลือดนี้จะทำให้ข้ากลับมาแข็งแกร่ง พระองค์ตรัสเสียงแหบพร่า ข้าพเจ้าแอบมองจากมุมมืดหัวใจเต้นแรง พระองค์เสวยเลือดนั้นลงไปทุกคำคือความทรมานในสายตาข้าพเจ้า แต่พระองค์ยิ้มราวกับได้รับพลังใหม่ ข้าพเจ้ากำมีดแน่นคิดถึงแผนการ จะบุกเข้าไปตอนนี้หรือรอจังหวะ เสียงนางสนมคนหนึ่งร้องขึ้น พระองค์ดูสิมีเงาเคลื่อนไหว พระองค์หันขวับดวงตาคมกริบจับจ้องมุมห้อง ข้าพเจ้าชะงักหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ใครอยู่ที่นั่นพระองค์ตรัสเสียงกร้าว ราชองครักษ์สองนายบุกเข้ามาดาบชักออกจากฝัก ข้าพเจ้าวิ่งหนีผ่านทางเดินมืด เสียงไล่ตามดังก้องฝีเท้าหนักแน่น ข้าพเจ้าหลบเข้าห้องเก็บของเก่าแก่ กลิ่นฝุ่นและผ้าเก่าคละคลุ้ง ปิดประตูเบาๆหายใจหอบ พวกมันเดินผ่านไปแต่ข้าพเจ้ารู้พวกมันจะค้นหา ข้าพเจ้าคิดถึงพันธมิตรนางสนมคนนั้น นางอาจช่วยได้ถ้าข้าหาเจอ ออกจากห้องเก็บของเดินย่องไปยังปีกสนม ลานหินอ่อนเย็นใต้เท้าราวกับน้ำแข็ง จันทร์ส่องสว่างเกินไปเผยเงาข้าพเจ้า เสียงยามดังขึ้นอีกหยุดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าวิ่งเร็วขึ้นเลือดต้องห้ามให้พลัง ปีนรั้วไม้ข้ามสวนสมุนไพร กลิ่นหอมของดอกไม้ผสมกลิ่นเลือดในจินตนาการ ถึงห้องนางสนมคนนั้นแล้วเคาะประตูเบาๆ3 ครั้งตามสัญญา ประตูเปิดออกนางมองข้าพเจ้าตกใจ เจ้ากลับมาทำไมนางกระซิบเสียงสั่น เพื่อยุติให้สิ้นข้าพเจ้าตอบมือจับแขนนาง นางพยักหน้าดึงข้าพเจ้าเข้าไปข้างใน ห้องอบอุ่นด้วยเตาถ่านแต่ใจข้าพเจ้าเย็นชา พระองค์ฟื้นแล้วแต่พิษยังทำงานนางบอก เราต้องวางยาอีกครั้งแต่เข้มข้นกว่า ข้าพเจ้ายิ้มในความมืดข้ามีแผน เรานั่งวางแผนกันจนดึกดื่น เสียงนกร้องยามเช้าใกล้เข้ามา แต่เรายังไม่เสร็จ นางให้ข้าพเจ้าซ่อนในตู้เสื้อผ้า กลิ่นน้ำหอมลอยกรุ่นผสมกลิ่นเหงื่อแห่งความกลัว เช้าวันนั้นพระองค์ทรงเรียกประชุมสนม นางสนมทุกคนถูกเรียกไปห้องโถง ข้าพเจ้าแอบตามไปซ่อนหลังม่านไหมหนา พระองค์นั่งตรงกลางใบหน้าดูดีขึ้นเล็กน้อย มีผู้ทรยศในวังพระองค์ตรัสเสียงดัง ใครรู้เรื่องบอกข้ามา ความเงียบปกคลุมห้องทุกคนก้มหน้า ข้าพเจ้ากำมีดรอจังหวะ พระองค์ชี้ไปที่นางสนมคนหนึ่ง เจ้าบอกมา นางตัวสั่นแต่ปากปิดสนิท พระองค์โกรธสั่งองครักษ์จับนาง เสียงกรีดร้องดังขึ้นหัวใจข้าพเจ้าสะเทือน ข้าพเจ้าบุกออกจากม่านมีดชูสูง หยุดเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าร้อง ทุกคนหันมองพระองค์ยิ้มเยาะ เจ้าหนูน้อยกล้ากลับมาเชียวหรือ องครักษ์บุกเข้ามาข้าพเจ้าต่อสู้ มีดฟันอากาศเสียงโลหะกระทบดังก้อง เลือดต้องห้ามทำให้ข้าเร็วและแข็งแกร่ง ฟันองครักษ์ล้มลงสองคน แต่พวกมันมากมายข้าพเจ้าถอยหลัง พระองค์หัวเราะจับมันมีชีวิต ข้าพเจ้าวิ่งหนีอีกครั้งผ่านทางเดินคดเคี้ยว กลิ่นเลือดของตัวเองลอยกรุ่นแผลถลอกเล็กน้อย หลบเข้าห้องครัวลับที่ซึ่งเลือดถูกเตรียม ขันเงินวางเรียงกลิ่นคาวคละคลุ้ง พ่อครัวตกใจมองข้าพเจ้า ช่วยข้าด้วยข้าพเจ้าขอร้อง เขาพยักหน้าชี้ทางลับใต้พื้น ข้าพเจ้าลงไปในอุโมงค์มืด กลิ่นชื้นและหนูวิ่งผ่าน เดินคลานไปตามทางแคบ เสียงไล่ตามแผ่วลง ออกมาที่สวนด้านนอก แต่พระองค์รออยู่ที่นั่นกับองครักษ์อีกกลุ่ม เจ้าไม่หนีพ้นหรอกพระองค์ตรัสยิ้มมารร้าย ข้าพเจ้ายืนนิ่งมือกำมีดแน่น ลมพัดแรงใบไม้ปลิวว่อน การต่อสู้เริ่มขึ้นอีก มีดฟันใส่องครักษ์เสียงร้องเจ็บดัง ข้าพเจ้าบาดเจ็บแต่ไม่หยุด เข้าใกล้พระองค์ทีละก้าว พระองค์ยกมือมีขันเลือดในมือ ดื่มสิ เจ้าจะเข้มแข็งพระองค์ยื่นให้ ข้าพเจ้าตีขันนั้นตกเลือดกระเซ็นเปื้อนพื้น พระองค์โกรธสั่งองครักษ์ทั้งหมด ข้าพเจ้าต่อสู้อย่างสิ้นหวัง เลือดไหลจากแผลหลายแห่ง แต่พลังจากเลือดต้องห้ามยังคง ฟันองครักษ์ล้มลงทีละคน เหลือแต่พระองค์กับข้าพเจ้า พระองค์ถอยหลังดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว เจ้าทำอะไรไม่ได้หรอก พระองค์ตรัสเสียงสั่น ข้าพเจ้าก้าวเข้าใกล้มีดชี้ตรงคอพระองค์ เพื่อเด็กน้อยทุกคนข้าพเจ้าพูด แต่แล้วเสียงดังจากด้านหลัง องครักษ์อีกกลุ่มบุกมา ข้าพเจ้าต้องหนีอีกครั้ง วิ่งผ่านป่าใกล้วัง กิ่งไม้ข่วนหน้าเลือดไหลริน หายใจหอบแต่ไม่หยุด ซ่อนตัวในพุ่มไม้หนา เสียงไล่ตามดังใกล้ หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก ข้าพเจ้านึกถึงมารดานึกถึงชีวิตก่อนวัง แต่ตอนนี้ข้าเปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นนักรบในสงครามเลือด คืนนั้นข้าพเจ้านั่งพิงต้นไม้ใหญ่ แผลเจ็บปวดแต่ใจมุ่งมั่น จะกลับไปอีกเพื่อยุติให้สิ้น พบชาวบ้านใกล้เคียงบอกเล่าเรื่องราว พวกเขาตกใจแต่บางคนเชื่อ เราจะช่วยชายหนุ่มคนหนึ่งบอก พันธมิตรใหม่เกิดขึ้น เราวางแผนบุกวัง รวบรวมอาวุธจากหมู่บ้าน คืนถัดมาเรากลับไป กลุ่มเล็กแต่กล้าหาญ ปีนกำแพงวังยามมืด เสียงใบไม้ดังแผ่ว เข้าไปในวังอย่างเงียบเชียบ มุ่งสู่ห้องบรรทมพระองค์ พระองค์ทรงบรรทมหลับใบหน้าสงบแต่ซีด ข้าพเจ้าก้าวเข้าใกล้มีดยกสูง แต่พระองค์ลืมตาขึ้นกระทันหัน เจ้ากลับมาอีกแล้ว พระองค์ตรัสยิ้มเย็น มือพระองค์กดระฆังเรียกองครักษ์ เสียงดังก้องทั่ววัง การต่อสู้ปะทุขึ้น พวกเราสู้กับองครักษ์ เลือดกระเซ็นดาบฟันอากาศ ข้าพเจ้าบุกไปหาพระองค์ ฟันมีดลงแต่พระองค์หลบได้ พระองค์คว้าดาบสั้นจากใต้หมอน ต่อสู้กับข้าพเจ้า แรงพระองค์ยังมีจากเลือดสด เสื้อผ้าขาดวิ่นเลือดไหลจากแผลใหม่ แต่ข้าพเจ้าไม่ยอมแพ้ ผลักพระองค์ล้มลงพื้น มีดจ่อคอจบแล้วข้าพเจ้าบอก พระองค์หัวเราะเจ้าจะกลายเป็นข้าเอง คำพูดนั้นทำให้ข้าพเจ้าชะงัก เลือดในกายข้าพเจ้าเดือดพล่าน พลังต้องห้ามกระตุ้นความกระหาย ข้าพเจ้าสั่นเทาลดมีดลง องครักษ์บุกเข้ามาจับพวกเรา แต่ชาวบ้านสู้ต่อช่วยข้าพเจ้าหนี เราถอยออกจากวัง บาดเจ็บแต่ยังมีชีวิต นั่งพักในป่าหายใจหอบ แผนล้มเหลวแต่ไม่สิ้นหวัง พระองค์ยังอยู่แต่เราจะกลับมา รวบรวมคนมากขึ้นเล่าเรื่องให้ทั่วราชอาณาจักร ข่าวลือแพร่สะพัดความชั่วร้ายในวัง ประชาชนเริ่มลุกฮือ คืนแล้วคืนเล่าเราวางแผนใหม่ ข้าพเจ้าฝึกฝนร่างกายให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เลือดต้องห้ามกลายเป็นอาวุธ แต่ข้าพเจ้ากลัวจะกลายเป็นมารร้ายเช่นพระองค์ นึกถึงเด็กน้อยร่ำไห้ในความฝัน ตื่นขึ้นด้วยเหงื่อโชก เดินทางไปเมืองใกล้เคียงหาพรรคพวก พบนักรบเก่าแก่ผู้เกลียดราชวงศ์ ข้าจะช่วยเขาบอกดวงตาเต็มไฟ เรากลับมาด้วยกองกำลังใหญ่ บุกวังยามค่ำคืนฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องกลบเสียงฝีเท้า น้ำฝนเย็นฉ่ำล้างเลือดเก่า เข้าไปในวังต่อสู้กับองครักษ์ เสียงดาบกระทบดังสนั่น ข้าพเจ้ามุ่งสู่ห้องพระองค์ พระองค์ยืนรอฉลองพระองค์แดงฉาน มาสิเจ้าที่รัก พระองค์ตรัสเสียงหวานแต่เย็น ข้าพเจ้าบุกเข้ามีดฟันลง พระองค์ปัดป้องดาบสั้นในมือ ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ห้องโถงสั่นสะเทือนด้วยเสียงต่อสู้ พระองค์ฟันโดนไหล่ข้าพเจ้าเลือดไหลริน แต่ข้าพเจ้าฟันกลับโดนแขนพระองค์ พระองค์ร้องเจ็บถอยหลัง ข้าพเจ้ากดดันต่อมีดจะออก เพื่อความยุติธรรมข้าพเจ้าพูด พระองค์ล้มลงพื้นเลือดไหลจากแผล แต่ยิ้มเลือดของข้าจะไหลในเจ้า ข้าพเจ้าชะงักอีกครั้ง พลังในกายเดือดพล่านความกระหายเพิ่มขึ้น ข้าพเจ้าปิดตาพยายามควบคุม เสียงกองกำลังข้าพเจ้าเข้ามา จับพระองค์พวกเขาร้อง พระองค์ถูกมัดแต่ยังหัวเราะ พวกเจ้าก็จะต้องการเลือดเช่นกัน ข้าพเจ้ายืนมองใจสับสน ราชสำนักเปลี่ยนแปลง แต่ความลับเลือดยังหลอกหลอน ข้าพเจ้ากลายเป็นผู้นำใหม่ แต่กลัวอำนาจนี้ คืนหนึ่งข้าพเจ้านั่งคนเดียว มองขันเลือดเก่า กลิ่นคาวยังค้าง มือสั่นยกขึ้นใกล้ปาก จะดื่มหรือไม่ หัวใจเต้นแรง เสียงกระซิบดังขึ้นจากเงา อย่าทำเจ้าที่รัก ข้าพเจ้าหันมองไม่มีใคร แต่รู้ว่าเป็นเสียงวิญญาณ โยนขันทิ้งเลือดกระเซ็น ลุกขึ้นเดินออกจากห้อง มุ่งสู่การทำลายพิธีกรรมทั้งหมด เผาคุกใต้ดินปล่อยหญิงตั้งครรภ์ เสียงร่ำไห้กลายเป็นเสียงยินดี แต่พระองค์หนีไปได้ ซ่อนตัวในวังลับ ข้าพเจ้าต้องตามล่า เดินทางผ่านป่าทึบ กลิ่นดินชื้นและสัตว์ป่า พบร่องรอยพระองค์ เข้าใกล้ถ้ำลึกลับ เสียงน้ำหยดดังติ๋งติ๋ง ก้าวเข้าไปความมืดปกคลุม เทียนจุดสว่างเผยพระองค์นั่งตรงกลาง รอบข้างคือขันเลือดสด เจ้ามาแล้วพระองค์ตรัสยิ้ม ข้าพเจ้าชักมีดคราวนี้จบแน่ พระองค์ลุกขึ้นร่างกายฟื้นคืน จากเลือดใหม่ การต่อสู้เริ่มอีกครั้ง ในถ้ำแคบเสียงก้องดัง ฟันกันไปมาเลือดกระเซ็นติดผนัง พระองค์แข็งแกร่งแต่ข้าพเจ้าก็เช่นกัน ผลักพระองค์ลงพื้น มีดจะออกบอกลาเถิด แต่พระองค์คว้าขาข้าพเจ้าล้ม ต่อสู้กลิ้งเกลือก มือพระองค์บีบคอข้าพเจ้า หายใจไม่ออกดวงตาพร่ามัว แต่ข้าพเจ้าคว้ามีดแทงเข้าเอวพระองค์ พระองค์ร้องโยนตัวถอย เลือดไหลทะลัก พระองค์ล้มลงนิ่งสนิท ข้าพเจ้านั่งหอบมองร่างไร้ชีวิต แต่ในใจยังรู้สึกถึงพลังเลือด จะทำลายมันอย่างไร ลุกขึ้นเผาขันเลือดทั้งหมด ไฟลุกโชติช่วงในถ้ำ ควันคลุ้งข้าพเจ้าวิ่งออกมา ถ้ำถล่มลงฝังพระองค์ไว้ใต้ก้อนหิน แต่ข้าพเจ้ารู้เรื่องราวอาจไม่จบ เพราะเลือดยังไหลในกายข้าพเจ้า เดินทางกลับวังด้วยใจหนักอึ้ง ประชาชนยินดีพระองค์สิ้นพระชนม์ แต่ข้าพเจ้ากลัวจะกลายเป็นผู้สืบทอด คืนนั้นนั่งมองดาว คิดถึงอนาคต จะควบคุมพลังนี้ได้หรือไม่ หรือต้องสละชีวิต เสียงลมพัดแผ่วราวกับคำตอบจากฟ้า แต่ข้าพเจ้ายังไม่รู้ เดินต่อไปในเส้นทางใหม่ กับความลับที่ฝังลึกในใจ พบหนังสือเก่าแก่ในหอสมุดวัง เล่าเรื่องพิธีกรรมเลือด มีวิธีถอนคำสาป ต้องดื่มยาพิษชนิดพิเศษ ทำจากสมุนไพรหายาก ข้าพเจ้าตัดสินใจค้นหามัน เดินทางผ่านภูเขาสูง หิมะตกหนักเย็นเยือก พบหมอผีในหมู่บ้านห่างไกล เขาบอกสูตรยา แต่เตือนมันอาจฆ่าเจ้า ข้าพเจ้ายอมเสี่ยง กลับมาวังชงยาเอง สีเข้มข้นกลิ่นขมปร่า ยกแก้วขึ้นดื่มลงไป รสชาติมันแผดเผาในลำคอ ร่างกายชาไปหมดล้มลงพื้น วิสัยทัศน์พร่ามัวเห็นภาพเด็กน้อยยิ้ม ตื่นขึ้นเช้าวันใหม่ รู้สึกเบาสบายพลังหา